เปิดวาร์ปสาวมิ้ม รัตนวดี หรือว่าแย้ม ธี่หยดตัวจริง น่ารักสดใสมากๆค่ะ นักแสดงสาวผู้ที่สวมบทบาทแย้มสาวน้อยผู้ถูกครอบงำที่ตีบทแตกกระจุยกระจายค่ะ เล่นเอาผู้ชมเนี่ยโดนตกกับหลากหลายอารมณ์ความรู้สึกและความสยองขวัญ ยิ้มสั่นประสาทและความสดใสของเธอ จนอยากจะรู้จักว่าเธอคนนี้คือใคร วันนี้นะคะเราก็มีประวัติย่อๆของเธอเนี่ยมาฝากกันด้วยละค่ะ สาวมิ้มรัตนวดีวงทอง ปัจจุบันเธออายุแค่ สิบเก้า เท่านั้นเองนะคะ ปัจจุบันศึกษาอยู่ชั้นปีหนึ่งค่ะ คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีปทุม มีผลงานในวงการในฐานะนักแสดงเด็ก มีผลงานมาแล้วหลายเรื่องเลยละค่ะ ไม่ว่าจะเป็น สี่ไม้คาน ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพลิงพางเทียน จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แฟนๆเองก็เริ่มรู้จักจากบทบาทพรรษาในละครเรื่องวาสนารัก ต่อด้วยฟากฟ้าคีรีดาว และเฮลมี คุณผีช่วยด้วย ก่อนจะรับบทแย้ม สาวน้อยที่ถูกผู้ที่ถูกครอบงำ ในภาพยนตร์ไทยสยองขวัญธี่หยด และกลายเป็นขวัญใจแฟนๆหนังไทยในช่วงเวลาไม่นานนี้ค่ะ แหมต้องบอกว่าใครอยากจะติดตามความน่ารักของเธอ สามารถไป follow Instagram ของเธอได้ที่ แอท มิ้มรัตนวดีค่ะ อย่างไรก็สามารถติดตามเป็นกำลังใจให้กับเธอได้ เชื่อว่าอนาคตไกลแน่นอนละค่ะ
I don't deny there's some strange evolutionary process going on, but mankind won't be destroyed.